เจ้าสิให้ข้อยสัญญาว่าจั่งใด สัญญาว่าเมื่อพวกเจ้าเป็นครูแล้วพวกเจ้าสิมาสอนอยู่บ้านของพวก
จากคำสัญญาในวัยเด็กทำให้คำปุ่นปฏิเสธโอกาสเรียนต่อต่างประเทศ และมุ่งมั่นสานฝันในการเป็นครู หวังกลับมาพัฒนาบ้านเกิด คือเรื่องราวจากครูของค่อย ภาพยนตร์สัญชาติลาวเรื่องล่าสุดที่สร้างโดยไทยและลาว จากการร่วมมือของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งชาติ และกรมฮูปเงา โดยใช้เวลาหนึ่งเดือนถ่ายทำที่เมืองทรายฟองนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยทุนหนึ่งล้านบาท ซึ่งรองศาสตราจารย์นิยมวงศ์พงคำ อาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ผันตัวมากำกับหนังยาวเป็นครั้งแรก หวังถ่ายทอดชีวิตของครูผู้มีอุดมการณ์ สร้างฮีโร่ร่วมของคนสองฝั่งโขง ต่อจากสินไซหรือสังสินชัย วีรบุรุษจากวรรณกรรมพื้นบ้านลาวและอีสาน
สินไซก็คือฮีโร่ที่ ที่ตายแล้ว เราจะเห็นในวรรณกรรม เราจะเห็นในรูปแต้มที่อยู่ในวัดวาอารามทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง แต่ว่าฮีโร่ตัวใหม่ อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นเป็นฮีโร่ที่เราจะปั้นขึ้นใหม่เพื่อที่จะเป็นฮีโร่ให้คนลาวได้คนอีสานด้วยได้เลียนแบบได้ดูแบบเป็นฮีโร่ที่มีอุดมการณ์ <coughs> ศรัทธา เป็นฮีโร่ที่มี ความยึดมั่นในคำสัญญาเป็นฮีโร่ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นฮีโร่นักพัฒนาซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตัวพระเอกหนังเรื่องนี้ซึ่งมีชื่อว่าครูคำปุ่น
ความรักระหว่างช่างภาพและไกด์สาวที่บ่มเพาะท่ามกลางธรรมชาติสวยงามของประเทศลาว ในสบายดีหลวงพระบาง คือภาพยนตร์เอกชนเรื่องแรก หลังลาวปิดประเทศไป สามสิบสาม ปี ที่เกิดจากการร่วมทุนไทยลาว
อธิษฐานหยังน้อ
สะท้อนความพยายามของนักทำหนังในประเทศ ที่หวังให้วงการภาพยนตร์กลับมาเติบโตอีกครั้ง นอกจากจะดึงดูดคนไทยด้วยนักแสดงนำไทย ทิวทัศน์งดงามและภาษาที่ใกล้เคียงกัน ภาพยนตร์ร่วมทุนไทยลาว ยังเปิดโอกาสให้นักทำหนังลาวได้แสดงฝีมือมากขึ้น
ผมผมอยากจะทำหนังและถ่ายหนังที่ลาวนี่แหละทีนี้การการเข้าไปทำงานที่ที่ต่างประเทศที่สะดวก หรือหรือ ไปได้คล่องตัวที่สุดผมก็คิดว่าเป็นการร่วมกันระหว่างบริษัท ของของของในประเทศนั้นร่วมด้วยอะไรเงี้ยแล้วด้วยการมี หนังหลายๆเรื่องหลายๆทีมทำมามันก็ช่วยช่วยพัฒนา คนทำงานในอุตสาหกรรมนั้นด้วย ก็คนดูก็อาจจะคึกคักก็มีหนังให้ดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีผลที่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 มันจะเพิ่มปริมาณการทำหนังขึ้นหรือคนทำหนังมากขึ้นอะไรเงี้ย
มันก็อาศัยหาหาสองทางที่จะออกไปสู่ออกไปสู่ สากลเนาะออกไปสู่ตลาดเพื่อนบ้านและพอเขาเองก็ยังบ่ทันได้เข้มแข็งพอ นั่น กรณีทำเองก็คือต้องได้งบประมาณมา นั่นนี่ จากจุดใดจุดหนึ่งนี่ก็สามารถสามารถที่จะทำได้แต่ถ้าจะให้เป็นการตลาดแล้วเขาก็ต้องได้พึ่งพา ต้องหาวิธีห่วม ซะก่อน ยังบ่เข้มแข็งพอ
ปัจจุบันภาพยนตร์ลาวมีจำนวนมากขึ้นจาก หก ปีก่อน ที่มีหนังออกฉายเพียงปีละ หนึ่งถึงสอง เรื่อง โดยปีนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็นปีละ สี่ เรื่อง อุปสรรคสำคัญของนักทำหนังลาวคือโรงภาพยนตร์ที่มีเพียง ห้า แห่งทั่วประเทศ จึงไม่สามารถฉายหนังได้อย่างคุ้มทุน และวัฒนธรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์ยังไม่แพร่หลายนัก เพราะชาวลาวนิยมดูละครมากกว่า แต่คนในวงการภาพยนตร์ลาวก็ยังหวังพัฒนาภาพยนตร์ในประเทศให้มีคุณภาพ และดึงดูดผู้ชมมากขึ้น โดยนักทำหนังลาวรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย พยายามสร้างสรรค์หนังในแนวทางที่แตกต่าง และวางแผนจัดตั้งสมาคมภาพยนตร์ เพื่อให้การทำหนังสามารถยึดเป็นอาชีพได้ต่อไป